What the fuck this ชุดเป่าลมชุดเค หำพองลม ชุดจีสัน What the fuck ไม่เราจะโฟกัสที่ชุดไดโนเสาร์เอ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะคุณดูดิชุดไดโนเสาร์
อืม
ไม่ดูชุดเคไม่ดูชุดเคไม่เอาไม่ดูชุดเคเคย่อมาจากอะไรอ๋อ บอบอรู้แล้ว เคมันย่อมาจากเคมีหรือเปล่านะเออน่าจะใช่ต้องชุดแมลงสาบแล้วเหมาะกับบอบอแมลงสาบด้วยนะนึกถึงไอเนี่ยแหละ ชุดเคแย่งซีนชุดไดโนเสาร์ เคชาวรวย นั่นมันชุดปืนใหญ่นิวอัมสตรองไซโคเจ็ตอัมสตรองเลยนะ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีใครหัวเราะเออพอดีที่บ้านบอบอมีรถไถน่ะพอดีพ่อบอบอน่าจะกำลังสตาร์ทรถไถสตาร์ทรถอะไรตอนตี 2ข้างบ้านไม่ได้เหรอ